ขายเครื่องสักครับ ไม่ค่อยได้ใช้ นี่ ทุกอย่างครบ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ตั้งแต่ซื้อมาไม่มีเวลาครับ นี่ หัวตัวนี้ซื้อมาต่างหากนะครับ แต่แถมให้ เครื่องใช้ได้ปกติครับ นี่ ปกติของที่จะมีให้คือพวกนี้ สวิตช์ ตัวเครื่อง แล้วก็เข็ม ลงเงา เข็มเดินเส้น ที่ใส่หมึกวัสลีนแล้วก็หนังเทียมครับ ก็ ราคา ซื้อมาเบ็ดเสร็จประมาณ 2,500 2,600 ประมาณนี้ ทุกอย่างนะ แต่จะ เอาเท่าไหร่ก็ลองเสนอราคามาดูแค่นี้ครับ